ซีดานสุด luxury มาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบนี้นะครับ คันนี้คือตัวท็อปสุดของ Toyota Camry เลยนะ 2.5 Hybrid Premium นะครับนะดูภายในคอนโซลนะครับ เราเอาคันนี้มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับโหมดการขับขี่ 4 โหมดรถทุกอย่างสวยมากนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก่อนนะ คันนี้นะผมบอกเลย โคตรพิเศษ พิเศษสุดๆ สุด exclusive คุณเชื่อไหมราคา 899,000 บาทกับ Toyota Camry 2.5 HV Premium ปี 19 คันนี้ การันตีไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ อยู่กับรถสวยเหมือนเดิมแล้ววันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่นะครับ เหมือนที่ผมเคยเกริ่นไปว่าผมจัดให้แน่นอนสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ผมไปรับมาเอง 2 คันนะครับ ทั้งหมดตอนนี้ตัวพรีเมียมเรามี 3 คันนะวันนี้ผมเลือกมาก่อน 1 คันนะครับ เพราะว่าคันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับนะสำหรับใครที่สนใจตัวรถสปอร์ตซีดานสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ นี่มาชมเลยนี่คันนี้อยู่ขวามือนะครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อเข้ามานะผมไปเอามาเองนะคันนี้นะครับรถตัวรถเป็นสีขาวมุกปี 2019 นะครับ เป็นรุ่น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 19 นะครับ ประกันแบตเตอรี่ไฮบริดถึงปี 2029 นะครับ ราคาเสนอขาย 899,000 บาท งงดิ 899 คันนี้นะครับ ขายอย่างนี้เลยนะ ใครสนใจมาก่อนได้ก่อน คันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ทำสปา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมขอรีวิวก่อนในสภาพรถเข้าใหม่ให้เห็นกันว่ารถมาเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนตัวพรีเมียมนะครับ ด้านหน้า ระบบส่องสว่างสังเกตไหม ตรงนี้เปลี่ยนที่ผมเคยบอก ปกติมันจะเป็นหลอดไส้นะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น LED หมดแล้วนะครับ ไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ พร้อม daytime running light นะ แล้วก็ตัวกันชนที่เป็นสีเทานะครับ ไม่ว่ารถสีไหนกันชนจะเป็นสีนี้ทั้งหมดนะ และที่เพิ่มเข้ามาสำหรับตัวพรีเมียม โลโก้ตรงนี้จะเป็นแบบ 3D นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ จับความเร็วตามคันข้างหน้านะ แล้วก็มีตัว Lane Keep แจ้งเตือนการออกนอกเลนให้ ผมเปิดมาทุกระบบแล้วผมขับมารถใช้งานได้ปกติซันลงซันรูฟทุกอย่างดีเยี่ยม ตัวรถคันนี้เป็นสีขาวมุกสีแท้เดิมทั้งคันนะครับรถเป็นป้ายแดงมือเดียวเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะครับ ใครสนใจมาก่อนได้ก่อนประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนสำหรับคันนี้ ตัวรถสีขาวมุกดูนะ ดูกันชนนะก่อนเป็นไง แนบสนิทเลยนะครับนะแล้วก็ตัวล้อแม็กตรงรุ่นขอบ 17 นะรัดด้วยยาง Bridgestone Turanza นะครับ ยางแพงเลยนะ Bridgestone Turanza ปี 2022 ดอกเหลือๆ นุ่มๆ เงียบๆ นะครับ ตัวนี้นะ เป็นไง นี่ดู มีซันรูฟใครต้องการรถสปอร์ตซีดานหรูๆมีซันรูฟติดต่อเลยครับคุ้มคันนี้899ผมเลือกคันนี้ก่อนเลย นะเรามีสีขาว2คันทั้งหมดเรามีสีขาวทั้งหมด3คันนะผมเลือกคันนี้ นะครับคันนี้สวยมากกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ตัวระบบ blind spot แจ้งเตือนกันชนด้านข้างมีให้นะมีมาครบใน Camry นะครับนะกระจกบานข้างแท้เดิมโรงงานนะครับกุญแจ smart keyless ครบ2ดอกครบ2ดอกจริงๆเป็นกุญแจ keyless แบนๆตัวใหม่นะสำหรับ Camry นะครับด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะเห็นไหมด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับล้อแม็กขอบ17เช่นกัน นะอันนี้คือตัวรถที่เพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับแจ้งก่อนนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือขับมาถอยจอดตรงนี้เลยแล้วก็ขอรีวิวก่อนเลยวันนี้นะครับอยากให้ FC ได้เห็นกันก่อนเลย 899,000 บาทคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 กิโลนะไมล์ 190,000 ราคา 88 ราคา 899 นะครับดูไฟด้านท้ายโคมแท้เดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีน้ำเข้าเป็น LED นะเป็น LED ทั้งหมดนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับวัดระยะร้องระงมแน่นอนนะมี 4 จุดเลย นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับคาดหลังโครเมียมนะ โลโก้คำว่า Camry อยู่ครบคันนี้ นะครับรถสวยๆพร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี่ดูฝาท้ายเปิดเป็นไงนิ่มไหม นิ่มมากคันนี้นะครับแล้วดูโครงสร้าง เดิมกริป นะซีลเซิร์นทุกอย่างเดิมหมด นะครับ เดิมจริงๆคันนี้ผมบอกเลยนะครับสวยมากสวยมากนะแล้วก็ ที่เก็บล้อยางอะไหล่นะครับเห็นพร้อมกันเลยนะ ถ้าสกปรกผมขออภัยนะรถเพิ่งซื้อจริงนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะเดี๋ยวดูโครงสร้างตัวรถ เป็นไงใหม่ไหมครับ ใหม่มากซ้ายขวาดูได้เลย นะใหม่จริงๆคันนี้ นะครับกับ Toyota Camry นะครับ 2.5 เป็นตัว Hybrid Premium คือเป็นตัวท็อปสุดนะครับถ้าไม่ใช่ตัวรุ่นพิเศษ Modellista นะคันนี้คือรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับมีซันรูฟมีทุกอย่างมี control ด้านหลังไปดูข้างในกัน นะครับว่ามี control ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้เป็นภายในห้องโดยสารนะครับแถวที่2ก็คือเบาะหลังเนี่ยของตัว Camry Hybrid Premium เนี่ยสังเกตตรงไหนได้บ้างนะสังเกตจากตัวหัวหมอนก่อนนะครับ หัวหมอนตัวนี้จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ นะครับจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ ถ้าเป็น 2.0 หรือ 2.5G หรือ 2.5 Navy หัวเบาะจะไม่ใช่แบบนี้จะเป็นหัวเบาะตั้งเหมือนด้านหน้าแต่ตัวนี้คือตัวพรีเมียมนะครับเพราะอะไร นะครับเพราะว่า ตรงนี้มีที่ control นะครับสามารถปรับเบาะได้ซ้ายขวาเบาะหลังนะครับปรับแอร์ปรับวิทยุปรับม่านปรับอุณหภูมิเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดวิทยุหน้ารถได้นะครับเดี๋ยวผมลองปรับเบาะที่ผมนั่งเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ หลังผมเอียงขึ้นเอียงขึ้นเนี่ยผมปรับให้มันมาข้างหน้าเห็นไหมเห็นความต่างไหม นะเวลาเราจะปรับลงกดได้เลยดินั่งสบาย นะครับ แล้วเป็นปุ่มแบบว่า touch screen ด้วยนะ ไม่ต้องเป็นปุ่มกดนะ แค่แตะแตะอย่างนี้ นี่แตะขึ้นแตะลง นะครับ อันนี้คือความสปอร์ตของเขานะครับ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้อีกนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ 2 ช่องนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายการตกแต่งมา แล้วก็ USB 2 พอร์ต นะ แล้วก็พรม Camry Hybrid โอ้ยพรมสวย พรมสวย คันนี้ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นอัตโนมัติ 4 บาน ม่านข้างนิรภัย ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ม่านข้างนิรภัย ม่านหลังไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ Memory Seat นี่อันนี้ผมเซตที่ผมนั่งมาเองนะ ผมขับมาเองผมเซตเบาะไว้เมื่อกี้ ผมกุญแจก็จะเป็นแบบนี้ กุญแจเป็นแบบนี้ นะครับ เหยียบปุ่ม เอ้ย เหยียบเบรกปุ๊บผม push start ปั๊บ พวงมาลัย drop ลงมาในตรงที่เราตั้งไว้เลย นะพวงมาลัย drop ลงมาเลย มัน Memory Seat เนี่ยไม่ใช่ Memory Seat แต่ที่นั่งนะ พวงมาลัย กระจกมองข้าง ตำแหน่งทุกอย่างนะเขาจะ Memory ไว้นะ ผมขับมาผมก็เซตไว้ของผมเป็นที่หนึ่งก็เลยอ่ะพอเข้ารถมาปุ๊บเบาะมันก็จะปรับปื๊ดพวงมาลัยก็จะปรับปื๊ดอย่างนี้เลย นะครับ ก็ดีดูคันนี้มีไฟ ambient light ไฟ ambient light นะครับ แล้วก็ คู่มือครบเห็นไหมครับ คู่มือการใช้งานระบบไฮบริดทุกอย่างครบถ้วนนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงเป็น JBL ชุดใหญ่ นะเป็น JBL ชุดใหญ่นะครับ ก็ เลือกเล่นได้นะฮะอยากจะใช้อะไรนะครับ มีพวกแอปมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Bluetooth ได้เลย แล้วก็มี Navigator นะตอนนี้คือผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ เงียบไหมแล้วก็ระบบแอร์เนี่ยเป็น 3 โซน เป็น 3 โซน ปกติแอร์จะเป็น Dual Zone ใช่ไหมอันนี้เป็น 3 โซนก็คือเป็น 3 โซนก็มีด้านหน้าตรงกลาง นะครับโดยคือด้านหน้าเนี่ยมันจะแยกซ้ายขวาเสร็จปุ๊บปีตรงกลางอีก นะครับ แล้วก็ นะก็มี Wireless Charge ตามสเต็ป Camry เนาะ Wireless Charge ตัวนี้ถ้าไม่ใช้ก็ดันเก็บนะเก็บของได้อีก แล้วก็ Outlet USB AUX แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2จุด นะครับ พอเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีแอร์ที่เบาะ นะมันปรับได้ 3 ระดับ นะเนี่ยผมเปิดแรงสุดเลยตูดเย็นเลยตอนนี้นะครับนะแต่ไม่ค่อยชอบอะมันแปลกๆไงไม่รู้นะ แล้วก็มี ระบบการขับขี่นะมีมาให้ 4 โหมดนะครับ Eco Mode Normal Mode Eco นี่คือประหยัดน้ำมัน Normal นี่คือปกติ standard โรงงานถ้าโหมด Sport นะครับมันก็จะคันเร่งเร็วนิดนึงนะ แล้วก็คันนี้ก็เป็นโหมด EV ล้วน โหมด EV ล้วนสามารถใช้ได้ตอนแบตเตอรี่ประมาณ 70%ของแบตเตอรี่ทั้งหมดของตัวรถคันนี้ นะครับก็สามารถใช้ได้และเกียร์เป็นอัตโนมัตินะครับ มีเกียร์สปอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 196,174 กิโลนะครับน้ำมันเต็มถังนี่อัตราที่ขับมาเมื่อกี้ทำได้ 15.3 กิโลลิตร ป้ายแดงเขาเปิดตัวไว้การันตีไว้ที่ 25 กิโลนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับ ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ หน้าจอฝั่งนี้เป็นเกี่ยวกับการล็อกความเร็วของตัวรถนะครับ คันนี้ก็จะมีล็อกความเร็วนะครับ แล้วมีปุ่มนี้เป็น Adaptive นะเป็น Adaptive นะครับเขาจะ โอ้นะผมขับมาผมล็อกปุ๊บ เขาจะเว้นระยะมีให้3เลเวลในการล็อกนะเวลาเขากลัวจี้ตูดกันนะครับแล้วก็มี lane keep ก็คือแจ้งเตือนการออกนอกเลนเวลาขับถนนมันจะมีเส้นป่าซ้ายขวานะครับถ้าเราแบบเบนออกไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีสัญญาณเตือนตืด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 ให้กลับเข้ามานะครับแล้วก็มีอีกอันนึงสำหรับตัวปี19รุ่นท็อป มี Heads Up Display มาให้มันอยู่ตรงนี้ นะตอนนี้แสงมันสว่างต้องส่องที่กระจกมันจะขึ้นเรือนไมล์ให้ที่กระจกนะมันจะอยู่ระดับสายตาของเราพอดี นะเขาเรียก Heads Up Display ของตัว Toyota Camry นะครับแล้วก็ไฟสูงเนี่ยเป็นอัตโนมัติด้วยสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะคันนี้นะ 899,000 บาทนะกระจกออโต้4บาน Memory Seat 2 จุด นะครับเครื่องยนต์เป็นไฮบริด นะ230 กว่าแรงม้านะครับแรงม้าแรงบิดอย่างเยอะสำหรับตัวนี้ นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซีทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับต้องคันนี้แบบนี้ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามานะ รถเพิ่งเข้ามานะดูแบบผิวเผินก่อนนะ อย่าหาว่ารถสกปรกนะ เพราะว่าผมอยากรีวิวให้ดูก่อนว่ารถเข้าใหม่มาแบบนี้จริงรถไม่ชนไม่เบียดไม่บุกนะรถสวยๆแบบนี้นะครับ Toyota Camry นะ 2.5 Hybrid Premium ปี 2019 คันนี้ใครสนใจรีบติดต่อสอบถามเข้ามาได้ก่อนเลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ได้เลยหรือจะมาดูรถทดลองขับ นะครับบริษัทพอโต้นะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์60นะตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์แล้วเจอกันได้เลยกับ Toyota Camry สุดพรีเมียมคันนี้ครับ